สอบเข้มเจ้าอาวาสหลังอดีตแม่ชีแฉเละปมสัมพันธ์สวาทอ้างมีเคราะห์เป็นเมียในอดีตชาติทำฝ่ายหญิงหลงเชื่อ สามเยาวชนสำนึกผิดก้มกราบขอขมาพ่อผู้ตายคดีแทงไรเดอร์เสียชีวิตด้านตำรวจจ่อแจ้งข้อหาหนัก เข้มครบรสสดทุกประเด็นในข่าวเย็นประเด็นร้อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทินโชคกมลกิจครับ
ดิฉันเปรมสุดาสันติวัฒนาค่ะ ล่ามภาษามือคุณศักดาโกมลสิงห์ค่ะ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวเย็นประเด็นร้อนนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะต้อนรับทุกท่านนะรับชมทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า แน่นอนตอนนี้ไลฟ์กันอยู่ ซี เอช เจ็ด HD News รวมถึงเทโรดิจิทัลช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับก็สามารถที่จะทักทายพวกเรากันเข้ามาได้ส่งข้อความกันเข้ามาได้นะครับสแกน คิว อาร์ Code นะฮะทีมงานของ